สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแอนอยู่ที่ Hug Studio ค่ะ หรือว่านี่เลย Hug Design นะคะ ก็วันนี้แอนจะพาทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมสตูดิโอเป็นสถานที่ที่เขา ทำการ wrap รถที่นี่นะคะ ก็วันนี้วันหยุดนะคะ น้องๆไม่ได้ทำงาน แต่เราจะพาไปเจอเจ้าของนะคะ พี่ฟิลนะคะ ตัวจริงเสียงจริงข้างในกันเลยค่ะ จะบอกว่าสถานที่นี่อลังการมากดูสิทุกคนปลอดภัยมากมีทางม้าลายด้วย <laughs> แล้ววันนี้นะคะนอกจากจะมาเยี่ยมชมแล้วเนี่ยแอนก็ยังจะมารับรถนะคะ ลูกชายคันใหม่นะคะ กับลายใหม่ลุคใหม่นะคะ จะเท่จะสวยขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ ขนาดสตูดิโอเขาอะยังแบบว่าออกแบบได้สวยงามมาก นึกว่าอยู่ฮาราจูกุนะคะฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือโฉมหน้าของคนที่ออกแบบแล้วก็ทำลายสติกเกอร์ให้แอนนะคะ พี่ฟิวนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
นี่รถคันใหม่สวยมาก สวยมาก สีสันแบบว่าโดดเด่นมากค่ะ ถูกใจจริงๆ ลายนี้ก็คือเรียกว่าเราช่วยกันแอนไกด์ไปนะคะว่าแอนอยากได้แบบสีประมาณไหน
ใช่ครับ ใช่
รูปแบบประมาณไหน แล้วก็ทางฮักแบบว่า เข้าใจมาก แล้วก็ทำออกมาแบบโดนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
ยากไหมคะพี่ฟิว
ยากไหมก็ ยากอยู่นะครับด้วยสัดส่วนของ fairing รถบิ๊กไบค์มันจะทำยากกว่าพวกรถยนต์อยู่แล้วครับก็ในเรื่องของส่วนดีไซน์ก็พี่พยายามดีไซน์ให้มีความโดดเด่นนะครับก็คือเหมือน
ค่ะ
racing concept
ค่ะ
คืออยากให้แบบตอนขับอยู่ถ่ายรูปเนี่ยมีความโดดเด่นมากๆอะไรประมาณนี้
ใช่
แล้วโทนสีก็โอ้โหแบบเป็นผู้หญิงที่เท่นะ เหมือนโทนสีส้มสีดำเนี่ยพี่ว่ามันเท่ใช่ไหมสีฟ้ามันก็หวาน
ค่ะ มันก็มาตัด
มันก็เออมาตัดกันอะไรประมาณนี้
นิดนึง ได้อยู่เนาะ คือแอนบอกไปว่าแอนอยากได้สีส้มกับสีฟ้าค่ะพี่ฟิว
ใช่ครับ ใช่
ออกมาเป็นแบบนี้เลยสวยมากอันนี้ต้องบอกว่ายังไม่
ครับ
complete นะคะ เพราะว่า
ใช่ครับ
เป็นงานด่วนงานแร่งนะคะ
เพื่อที่จะไปออกบูธตอนงานใช่เดี๋ยวยังมีเพิ่มเติมอีกประมาณสัก
ออกบูธ ค่ะ
20-30%เพื่อความลงตัวต่างๆอีกนิดหนึ่งครับ
แค่นี้ก็ดูสวยแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวค่อยมารอติดตามดูตอนที่แบบว่า complete 100%แล้วจะสวยกว่านี้อีกแบบเยอะเลย
ใช่ครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
โอ
ต้องบอกว่าร้าน HugSticker นี่นะคะ เป็นร้านประจำของแอนเลยที่ดูแลรถของแอนนะทุกๆคันเลยค่ะ
ครับผม
อยากจะให้พี่ฟิลฝากผลงาน ของทางร้านหน่อยค่ะ
ครับผมก็ตัว HugSticker เองนะครับเราก็ทำรถ Big Bike โดยเฉพาะด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นพวกรถยนต์นะครับการ
ค่ะ
wrap เปลี่ยนสีหรือว่า wrap พิมพ์ใส่ตัวนี้เราก็มีบริการนะครับแต่ที่อยากฝากหลักๆเลยก็การนี่แหละครับเป็นสติกเกอร์ของ Big Bike ที่เราทำเป็น part ออกมานะครับที่เรามีทั้งขายในไทยและก็ต่างประเทศครับเป็น line product ออกมานะครับก็สั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์ของ hugstickercustom.com นะครับสามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้ทั่วโลกเลยโอเคครับผม
ค่ะ Worldwide ไฮโซมากปรบมือ
ขอบคุณครับ
ซึ่งลายของทางสติกเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ส่วนตัวหรือใครที่อยากออกแบบหรือแบบเป็นชุดแบบว่าสำเร็จมาแล้วอะไรเงี้ยก็เรียกว่าทั้งสวยทั้ง
ใช่ใช่ ครับ
มีเอกลักษณ์แล้วก็ง่ายด้วยสะดวกด้วยนะคะ
ครับ
ก็ มีในเรื่องของการ wrap ออกแบบลายหมวกกันน็อกด้วย แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้
ใช่ครับเร็วนี้ก็จะมีเป็นแบรนด์
ก็จะมี
Hug Helmet เลยก็คือเป็นแบรนด์หมวกกันน็อกออกมาที่แบบให้คนทั่วไปสามารถซื้อจับจองได้ด้วยครับ
ค่ะแอนแอบเห็นตัวโมเดลแล้วนะคะแบบ
ครับผม
มันเป็นอะไรที่เท่มาก เป็นหมวกที่แบบบ่งบอกความเป็นไทยมากๆนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน HugSticker มากๆกับพี่ฟิวค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ